สำหรับบูธ Mitsubishi ในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับไฮไลท์นะครับก็คือการเปิดตัวครั้งแรกของเมืองไทยนะครับสำหรับตัว Xpander Cross หน้าใหม่นะครับรวมไปถึง Xpander ตัวปกติด้วยนะครับแล้วก็คันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้ครับ X-Force นะครับ HEV นะครับตัวนี้เพิ่งจะได้รางวัล Car of the Year ของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เป็น Car of the Year ครั้งแรกของ Mitsubishi ที่ได้รางวัลนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ crossover นะครับขนาด 5 ที่นั่งนะครับแล้วก็มีระบบเครื่องเสียงนะครับที่ดีมากนะแล้วก็ช่วงล่างนะครับระบบขับเคลื่อน 7 Drive Mode นะครับตรงนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับอันนี้ก็คือใครที่อยากได้ก็มาดูที่งานนี้นะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะครับหลักๆก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับแล้วก็คันนี้ครับ Xpander Cross นะครับตัวนี้จะได้หน้าตาใหม่แล้วนะสิ่งที่พิเศษมานะครับตัวนี้ที่เราจะเห็นจากด้านนอกนะครับก็คือไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบใหม่นะ Smoke Chrome เข้ามานะครับนี่นะสีใหม่เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับ ที่มีการดีไซน์เปลี่ยนรูปแบบมานะตรงนี้นะครับ นะสอง Xpander Cross นะครับแล้วก็ด้านในนะครับก็จะได้เบาะ heat guard นะครับกันความร้อนนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆที่ปรับปรุงเข้ามานะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับ อย่างตัว Xpander Cross นะครับอันนี้จะดูง่ายๆอย่างที่ผมบอกบ่อยๆ roof rack นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Cross นะครับ แล้วก็เบาะนะจะเป็น heat guard นะครับกันความร้อนสะท้อนความร้อนได้นะครับภายในนอกนั้นก็ยังมีความเหมือนเดิมอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีโทนสีภายในนะครับเป็นสี two-tone ด้วยนะครับแล้วก็สีอ่อนลงนะครับตรงนี้ระบบขับเคลื่อนอะไรต่างๆยังเหมือนเดิม นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับมาดูนี้ Seven Drive Mode นะครับช่องเก็บของต่างๆจอนะครับเกียร์นะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้ ที่มีมาให้นะครับ กระจกแต่งหน้ามีให้นะแต่ว่าไม่มีไฟก็ไฟใช้ตัวนี้แทนนะครับระบบขับเคลื่อนอะไรต่างๆพวงมาลัยนะ ก็ยังเหมือนเดิมความอเนกประสงค์อยากได้7ที่นั่งคันเล็กๆก็มาตรงนี้นะครับ อันนี้ครับไททันใหม่ครับ เพิ่ม line up เข้ามานะดูนะล้อลายใหม่ นะครับตรงนี้นะ ล้อใช้เป็นของโตโยด้วยนะเนี่ย นะครับ ล้อขนาด 215 60 R17 นะครับ ซุ้มล้อด้วยนะต่างๆนี้เป็นตัว cab นะ Open Cab เข้ามาดูเกียร์ธรรมดา นะครับ นี่นะครับเบาะผ้าปรับมือนะแล้วก็เกียร์ถอยต้องยกขึ้นนะครับอันนี้เบรกมือธรรมดาอยู่ตัวนี้ก็เพิ่ม line up เข้ามานะครับ ก็เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อของเขานะคอนเซปต์เขานะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับนี่นะตัวไททันนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ Pajero Sport ตัว GT นะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาย่อมเยาวแต่ว่าอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ต่างๆเข้ามานะครับอันนี้นะก็สามารถมาดูได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับแต่งเป็น guideline นะครับสำหรับตัว Xpander Cross HEV นะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาเป็นชุดแต่งสามารถที่จะเป็นกิจกรรมแคมปิ้งต่างๆ ได้นะ มี roof rack มาให้มีตัว rack หลังคาที่จะใส่ของสัมภาระต่างๆ ก็guideline ดูว่าแต่งแนวนี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนอีกคันหนึ่งนะ คันนี้อยากได้มากเลยนะครับ X-Force ที่แต่งตัว Ralliart นะ ชุดแต่ง Ralliart สี Ralliart แบบจัดหนักจัดเต็มเข้ามานะ ดูจากล้อที่เขาแต่งเข้ามานะนี่สติกเกอร์ลายมา ต่างๆ ล้อนะ โอ้โห ล้อ DTM นะครับ สวยมากทีเดียวนะ ยางใช้โยโกฮาม่าจิโอเลนด้านะครับ ยางขนาด 21565R16 นะ โอ้โห นี่บังโคลนก็ยังเป็น Ralliart เลยนะ มีไฟอะไรต่างๆ ตัวนี้นะครับ แต่ง guideline ให้ดูนะ ว่ามันสามารถแต่งแบบดุๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว X-Force ตัวปกตินะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ด้านหน้าตาอะไรต่างๆ ที่จะเหมือนกับตัว Xpander Cross นะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์บางอย่างที่จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ใครสนใจก็มาดูได้ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับว่าพี่สาโรธมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ก่อนอื่นจะพูดเรื่องบูธเนี่ยผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางภาคใต้นะโดยความเป็นคนไทยก็รู้สึก อึ้งแต่อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้กลับมาที่บูธของ Mitsubishi Motor เนี่ยปีนี้เนี่ยบูธของเราก็มีการดีไซน์เป็น lifestyle hub ก็แล้วกัน เพราะว่ารถพูดถึงบูธก่อนเนาะบูธที่เราจัดเนี่ยเราก็จะตกแต่ง เป็นแรงบันดาลใจให้รถแต่ละรุ่นเนี่ยก็ให้ลูกค้ามีจินตนาการอย่างเช่น Xpander นะครับตัวปี 2026 เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยเราก็ตกแต่งด้านท้ายก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับที่สามารถไปดัดแปลงได้ ส่วน Xpander Cross เนี่ยก็จะเป็นสายผจญภัยท่านจะเห็นนะครับ X-Force ก็จะตกแต่งเป็นลักษณะสไตล์เป็นรถสนับสนุนการแข่งขัน AXCR ท่านก็จะมาสามารถดูได้ที่บูธของเรานะครับ ตอนนี้มาส่วนของไฮไลท์ของการขายรถบ้างนะครับ รถปีนี้ที่บูธของเราในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ X-Force ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่ยังติดมาตลอด และปีนี้ก็มีโปรโมชั่นแรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 0%ดอกเบี้ย 0%และในช่วงงานนะครับก็มอบบัตรเซ็นทราอีก 1 ใบนะครับมูลค่า 10,000 บาท อันนี้จะเป็นในช่วงในงานนะครับ ส่วน ตัว Xpander เป็นการเปิดตัวรถ Model Year 26 นะครับ ก็ ใส่ในเรื่องของฟังก์ชันเข้ามามากมาย อาทิเช่น Airbag 6 ใบนะครับ ระบบอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการขับขี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาเปิดตัวในงานนี้ และที่สำคัญอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือ Pajero Sport นะครับ รุ่น GT รุ่นใหม่นะครับ ราคา1,100,000 ต้นๆเท่านั้น เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ ที่เป็นมาตรฐานประหยัดน้ำมัน 15 กว่ากิโลลิตรนะครับ อันนี้ก็อยากให้มาดูเพราะว่าราคานั้นสุดคุ้มจริงๆนะครับ ดีที่สุดในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธ Mitsubishi แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ทดลองขับนะครับ เพราะว่า เราขายรถไม่ใช่ได้ขายแค่ Product นะครับ เรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทย เรามีการบริการอะไรที่ครบครันไม่มีปัญหา ก็อยากให้ทุกท่านที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับ ทดลองขับดูในเรื่องของศูนย์บริการระยะยาวด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ก็มีหลากหลายมากนะครับ ยกตัวอย่างที่เป็นไฮไลท์ก็แล้วกัน หลายคนก็จะเริ่มสนใจเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เรามีโปรแกรมดอกเบี้ย 0% เกือบทุกรุ่นนะครับฉะนั้นท่านที่สนใจจะเลือกมาผ่อนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดจริง ๆ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เรื่องโปรโมชั่นนี้สำคัญมาก เพราะจะเป็นตัวทำให้ท่านสบายใจในเรื่องของการผ่อนรายเดือนครับ